สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ถอยถอย อันนี้สาวแก้วมารับนะคะ เก่งหลายมาหับสะอาพี่อุ้มไป วันเกิด
มาแอบพี่อุ้มมาแม่นว่าแก้วมาแอบพี่อุ้ม
<laughs> มาหับพี่อุ้มไปวันเกิด น้องเอียงก็
น้ำพุ
น้องน้ำพุ
นิ่งๆสักห้านาทีได้ไหมลูก
ใส่ ใส่ชุดต้องใส่ถุงเท้าก่อนติ ใส่ถุงเท้าพร้อมออกรูปเนาะ
ว่าต้อง ต้องใส่ยางเนาะ
อืมใส่ถุงเท้าหนาว บ่มื้อคืนหนาวแห้งเด้อ
เฮ้ย
หนาวกว่าซุมื้ออยู่มื้อคืน อืม โอ้ยนกอีเอียงพี่น้องเอ้ย
มันล่างคนดินดำคนใจกันไหนมันก็งามมันต่อย
เออ
ขัดใน
สร้างเจ้าเป็นหยังสร้างเจ้าบ่ดำเต
ขัด
มันแดงสร้างผมมันดินแดง
โอ้สร้างพ่อลิ้นดินแดง บ่แม่นดอกพ่อขี้ข้าน
ขัดได้ไหม
อ่า <laughs> พ่อขี้ข้านโพดเด้
ยอมรับอยู่
เออแก้วเอ้ยแก้ว
เฮ้ย
นกอีเอียง
พอบ่อาบน้ำให้ บ่ขัดให้เขึ้นงามเลย
ถาม ถามบ่เศร้าเลยค่ะ
เออเนาะ
ถามตัง
อุ้ยไหม
สิพาไปเที่ยว ไปวันเกิดนะคะ น้องน้ำพุ เตรียมพร้อมแล้ว
หมอลำหมอลำนี่เพื่อพ่อแล้ว โอ้ มองงูดูเจน้อง อายพอแล้ว
หืม
เอากระเป๋าไป
เออเขาว่าสิหยิบอันใส่ท้ายอยู่ผัดหลง แล้วยามนั้นละมันสูด
อันปีปีนี้ให้พี่อุ้มย่างก่อนเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวแก้วจะไปย่างนำ
โอ้เกี่ยวสิไปย่างน้ำปีหน้า
ปีหน้า
ปีปีหน้าก็ว่าปีฮื้ออีกละ
บอต้องแน่นอน
ไป
<laughs> ไปเลยสองสาว สาวแก้ว อิหยังละเสบียงเพิ่นตินั่นหมดละติ
หมดแล้ว
เฮ็ดเจ็บขา บ่ต้องไป เจ็บขายังอยากไปนะเขาอยู่ จัก จักเล็บเจ็บเล็บเมื่อจักเจ็บมองใด
ว่ามันคือยางดีอยู่ ไม่ไปแล้วอ่ะ พาไปเลย เอารถเอฟซีไปเลยตอน เกียร์ยางตั้งทีนี่นะ แม่ต่อยเพิ่นบอกชอบถือใหม่อ่ะ
อืม เป็นอย่างจังบ่ชอบถือใหม่
มันยัน มันยันลงทีนตีเพราะรุ่นเหรอวะ
<laughs> ไปแล้วนะคะเด็กๆเพชรได้เพชร เจ็บขาค่ะเพชรหน่อย อย่าไปรถเพิ่นอย่าไปรถเพิ่น ให้รถเพิ่นไปก่อน ไปวันเกิดน้องน้ำพุนะคะ นกอีเอี้ยงเว่าไปสุดหลู่สุดทาง อันนี้เขาคือเรียบร้อยแท้นี่
อ๋อแมนบ่ยังยอง
สาวแกน เรียบร้อยคือผ่าผ้าใบแท้ หนึ่งสองสามไปละเด้อพอรุ่นเลยว่า <laughs> บ่ทันแล้ว <laughs> แขกมาก่อนก็เขาจัดบ่ทันแล้วเลยแขกมาแล้ว แขก วี ไอ พี เลยมาก่อนแล้ว เออ เพิ่นกำลังยุ่มยำยุ่มยำกันอยู่เพิ่นบ่ทันแล้วเลยแขก วี ไอ พี มาฮอดก่อน
นะ
เดี๋ยวเราไปอันยืมหญ้าเพิ่นมากินยืนถ่าก่อนไปหยังจะเข้ามองว่า เออ ยืมหญ้าก่อนนะเด้อจักมัดสองมัด เด็กน้อยยืนบ่อยู่ <laughs>
เอากินก้อนกินก้อน
กินก่อนกินก่อน
กินบรรเทาก่อน กินรอก่อน
อืม อืม
เอาละ ท่านญาติพี่หนังบางทีก็มี
นั่น เออ ญาติกันมันจังแซ่บเนาะ แขก วี ไอ พี นะคะมา มาเร็วโพดงานเพิ่นบ่ทันได้เริ่มเลย อย่าตีกันอย่าตีกันวัยรุ่น
ตีกันตีกันแย่ง
<laughs> เอาญาติกันล่ะเด็กน้อย
โอ้ยอยู่พี่กับพี่
<laughs> กระโปรงเปิดแล้วลูกสาว เดี๋ยวต้องหาว่าสิหยิบอยู่ลืมหยิบบันท้ายน้ำ สิดึงไปหนา หยิบใส่ท้ายจักหน่อย เสียก คุณน่ะไปญาติน้องอยู่บ่เศร้า จักว่าส่งใด เฮ้ยเฮ้ย เหยียบหญ้าเขาแล้ว
มา ไปทัวร์ทีบเลยมา เดินรีบๆไปเอา เฮ้ย คุณนาย
กินเร็วๆสาวแก้วสิได้ใหญ่ ท่านพี่อุ้ม สาวกระโปรงบานพี่น้อง ลมลมแห้งเลยเปิดจักหน่อย กระโปรงปิวทวนทวนลมแห้งเนาะ เพชรมาพี่เพชร จักเป็นหยังจังเก็บขา
เกี่ยวหลายคนละวะ
อืม
มามามานี่มานี่ เอา กิน ไม่หยอกกัน โอ้ย หนูจะไปไหนนี่ ไปไหนนี่
หากินแล้วเสียบ
เดี๋ยวต้องพูดเขายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวพระท่านได้เปิดงาน
แน่แน่แน่ ไปเห็นกล้องโต๊ะพอดีนี่
<laughs>
อย่าเปิดโตแล้วโตแล้วไม่ให้เปิด
หยัง
ไปงานเอาน้ำมือ
ญาติ <laughs> คุณนายอย่านักเลงอย่านักเลง
งานน้ำปาก เอาคือค่ายขึ้นมา
ไม่อยาก
ดูว่า เฮ้ย
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ